สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำซีรีส์เรื่องหยดฝนกลิ่นสนิมทางช่อง One31 ซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนของนักเขียนนามปากกา 16 7 อำนวยการสร้างโดยบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลร่วมกับ iqiyi ผลงานจากค่ายทีวีทันเดอร์ เรื่องราวของตำรวจกับหมอนิติเวชที่ต้องมาร่วมมือการสืบคดีฆาตกรรมท่ามกลางการแย่งชิงอำนาจทางการเมือง และการปรากฏตัวอีกครั้งของฆาตกรต่อเนื่อง เป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญของอิงฟ้า วราหะ รับบทเป็นพันตรีหญิง ตุลชาญวิมลตำรวจหญิงผู้รับหน้าที่เป็นสารวัตรคนใหม่ประจำแผนกอาชญากรรม เป็นสารวัตรสาวไฟแรง แกร่งพร้อมลุยทุกวินาที ประกบคู่กันอีกครั้งกับชาล็อต ออสติน รับบทเป็นแพทย์หญิงเฌอรัญชน์ ตระกูลวิพัฒน์กุล แพทย์หญิงจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ผู้เที่ยงตรง ที่มาร่วมทีมกันเพื่อสืบสวนคดีฆาตกรรม ผู้ที่เป็นไม้เบื่อไม้เมาของคุณสารวัตร เป็นเรื่องราวการลงพื้นที่เกิดเหตุครั้งแรกของสารวัตรตุล สารวัตรสาวไฟแรงที่เพิ่งย้ายมาปฏิบัติงานที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนพิเศษ ก็ต้องเจอกับคดีใหญ่ เมื่อลูกชายเจ้าสัวเสียชีวิตคารถยนต์หรู การลงไปสืบสวนในพื้นที่ครั้งนี้ เธอได้เจอกับเฌอรัญชน์ หมอนิติเวชผู้เที่ยงตรงเพราะนิสัยและวิธีการทำงานที่แตกต่างกันทำให้ทั้งคู่ไม่ค่อยลงรอยกันนัก แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีเหตุที่ต้องวนเวียนมาร่วมงานกันบ่อยๆ ท่ามกลางอาชญากรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของผู้คนในสังคม สารวัตรตุลยังต้องรับมือกับสภาวะความกดดันจากระบบของการทำงาน ที่เอื้อให้กับผู้มีอิทธิพลคับประเทศ การแทรกแซงเพื่อปกป้องพวกพ้องด้วยกันเอง และกระแสสังคมที่อาจส่งผลอย่างมากต่อรูปคดี อย่างน้อย สารวัตรตุลก็ไม่ได้เผชิญกับปัญหาเหล่านั้นตามลำพัง เมื่อได้ร่วมงานสืบสวนคดีกับเฌอรัญชน์ แพทย์นิติเวชหญิง ผู้ทำการตรวจพิสูจน์ร่องรอยหลักฐานที่คนตายได้หลงเหลือเอาไว้ จนสามารถสืบสาวไปถึงตัวฆาตกรในแต่ละคดีได้ เพื่อปกป้องชีวิตบริสุทธิ์ และมอบความเป็นธรรมครั้งสุดท้ายให้แก่ครอบครัวผู้สูญเสีย นับวันความสัมพันธ์ของทั้งสองที่เริ่มต้นได้ไม่ดีนัก ก็ได้พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น จนเริ่มเกินเลยกว่าคำว่าเพื่อนร่วมงาน ทว่าเรื่องราวกลับซับซ้อนมากกว่าที่คิด เมื่อวันหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมสะเทือนขวัญ มีคนพบศพหญิงสาวปริศนาที่ใบหน้าถูกทุบจนเละ รูปแบบการฆ่าคล้ายคลึงกับฝีมือฆาตกรต่อเนื่องที่เคยลงมือเมื่อ 18 ปีก่อน พอสารวัตรตุลพบความไม่ชอบมาพากล ในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องหญิงสาวโสเภณี ในปีพุทธศักราช 2541 เมื่อเหยื่อรายสุดท้ายผู้อับโชค กลับกลายเป็นแม่ของหมอเฌอรัญชน์ และตำรวจฝ่ายสืบสวนผู้รับผิดชอบในคดีความในครั้งนั้น จนเกิดข้อครหา และเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากประชาชน ว่าเขาอาจจะจับกุมผู้บริสุทธิ์ คือพ่อของสารวัตรตุลนั่นเอง การสืบสวนคดีความย้อนหลังเป็นไปอย่างลับๆ แม้หลักฐานและเบาะแสต่างๆ จะเลือนหายไปตามกาลเวลา จนยากที่จะรวบรวมทั้งหมดกลับมาประกอบกันได้ จนกระทั่งผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดี ต้องใช้ชีวิตอยู่ในคุกยาวนานกว่า 20 ปี หลังจากนั้นไม่นาน ยามคืนที่สายฝนกระหน่ำเทลงมา จะมีคนถูกฆาตกรรมด้วยวิธีการคล้ายคลึงกับศพเมื่อ 18 ปีก่อน คนร้ายจะทุบศีรษะเหยื่อจนถึงแก่ความตาย และทิ้งร่องรอยบางอย่างไว้บนศพ ราวกับต้องการท้าทาย นี่อาจจะเป็นการลอกเลียนแบบ หรือว่าที่แท้จริงแล้ว วันเวลาที่ผ่านมาฆาตกรหยดฝนยังคงลอยนวลปะปนอยู่ในสังคม เพื่อเฝ้ารอเวลาที่จะได้หวนกลับมาลงมืออีกครั้ง มาร่วมไขคดีค้นหาความจริง ว่าฆาตกรหยดฝนที่แท้จริงเป็นใครกันแน่ และสารวัตรตุลกับหมอเฌอรัญชน์ จะสามารถจับมือคลี่คลายปมปริศนาฆาตกรรมครั้งนี้ได้หรือไม่ แค่ดูตัวอย่างกวางว่าซีรีส์เรื่องนี้ ลุ้นและน่าติดตามเป็นอย่างมาก ว่าสุดท้ายแล้วใครคือฆาตกรหยดฝนตัวจริง ติดตามชมกันได้ในซีรีส์เรื่องหยดฝนกลิ่นสนิม ทุกวันเสาร์เวลา 21 นาฬิกาทางช่อง One31 และดูย้อนหลังเวอร์ชัน uncut ได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI เวลา 22 นาฬิกา ออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่ 23 พฤศจิกายนค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปกวางจะทำเรื่องอะไร รอติดตามเราชมกันได้เลย